โอ้ยหญิงไข้แตกกันเบิดบ้านเธอว่า มานอนกองกันเอเล่อยู่ห้องโถงในบ้านนี่ ทั้งอ้ายทั้งบักน้อยๆฉัน ทั้งฉันนี่ล่ะไข้กันเบิดทุกคนเธอ เธอเบิ่งบักน้อยๆฉันก็ไข้นอนซุ่มแต่ที่นอนอยู่นี่อ้ายก็นอนกอดแผงยาอยู่เธอว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกมาปีนี้มาคักแท้ก็ต้องเป็นฉันสินะลุกขึ้นเตรียมหาอาหารให้สำหรับคนป่วย ฉันก็ตื่นขึ้นมาฉันก็มาตั้งน้ำซุปไว้ อืมพอดีดีนะมีหมูบดอยู่ในตู้เย็นเธอขโมยฉันขับรถออกไปซื้อของมาเฮ็ดยาเฮ็ดกินบ่ไหวแท้ๆเลย เออก็เลยเอาไอ้ผงคนอร์ที่ฉันซื้อมาไว้นั่นล่ะเป็นก้อนนั่นล่ะเอาลงใส่อีกจักก้อนหนึ่งต้มน้ำซุปไว้ อืม แล้วก็ใส่หมูบดลงไป แล้วก็ซิมเบิงซิมก็บ่รู้รสชาติหรอกหญิง แนวมันปากมันเป็นแบบขมๆคอนะ มีบักใหญ่อะบ่เป็นผู้เดียวมันก็ไปรอดอได้ เออสามคนพ่อแม่ลูกก็เลยมาไข่โฮมกันอยู่นี่เธอบ่ได้ขายของมาสามมื้อสี่มื้อแล้วเด้เออข้าวเย็นก็สิเสียทิ้งก็มาเฮ็ดข้าวเมนูข้าวต้มนี่ล่ะมันจั่งสิสด แล้วก็มันก็จะโล่งคอคนป่วยเนาะเออข้าวเย็นก็จั่งสิบ่เสียหาย ก็ธรรมดาเฮ็ดแบบธรรมดานี่ล่ะของก็มีอยู่ในตู้เย็นนั่นล่ะก็งัดออกมาอันใดพอใช้ได้หอมผักชีเธอมาซดข้าวต้มร้อนๆคนบ่สำบายก็คือจั่งสิมีแรงอืมแล้วแล้วเธอ ฉันเฮ็ดไว้ฉันก็สิเอาค้างเตาไว้จั่งซี้ล่ะบัดทีนี้ฝนก็พัดตกอ้ายลุกขึ้นได้อ้ายก็มานั่งเป๋พอนั่งเป๋ลงเท่านั้นล่ะฝนก็พัดตกเธอโอ้ก็เป็นสิหนาวๆติทีนี้อืมดีนะมื้อนี้บ่ได้รดน้ำต้นไม้ฝนตกลงมาใส่ อ้ายก็ว่าโอ้ยเลยเป็นสิหนาวๆเออก็แนวเราก็เราก็สิดีขึ้นเนาะฟื้นจากไข้โอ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 ้บ่เป็นตาเลยไข้เบิดบ้านนี่บ่เป็นตาเลยบ่มีผู้ใดดูแลผู้ใดเลยเธอ เออก็พากันมานั่งกินข้าวต้มอยู่ริมหน้าต่าง ในขณะที่นั่งกินข้าวต้มอยู่ริมหน้าต่างนั่นก็แอบเห็นยายจ๋ากับป้าบุ๋มไปเอาใบตองพาฝนกลับมาเธอว่าฉันก็ฮ้องเอิ้นใส่เขาเจ้าก็บ่ได้ยินดอก เออบัดทีนี้มันกินข้าวต้มแล้วยังแล้วก็ส่วงว่าออกเด้เธอ เออซดร้อนๆน่ะผัดไปเห็นอันส้มโออยู่ในตู้เย็น อืมมันแนวมันก็ยังขมปากขมคออยู่เนาะก็เลยปอกส้มโอว่าสิอั่นให้อ้ายเพิ่นนั่นล่ะกินกับฉันนี่ล่ะเธอแต่บอกน้อยๆมันบ่กินดอก มันซดแต่ข้าวต้มร้อนๆแล้วมันก็คือจั่งซื่นดีดเดาะดีดดองสิไปปั่นจักรยานปั่นจั่งใดฝนมันตกลูกหล่าโอ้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 บักน้อยๆก็ปืนก่อนหมู่นั่นล่ะ มาเล่าสู่พวกเธอฟังว่าฉันหายไปไสหลายมื้อหลายเว็นบ่ลงคลิปลงหยัง <laughs> โอ้ยฉันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเธอลุกบ่ได้เธอว่า เออพออ้ายเลาลุกได้หยังได้เลาก็ลุยเลยซ่อมพัดลมเลย พัดลมนี่ก็พัดลมแม่กอยอยู่ร้านกับข้าวอยู่ข้างหน้าร้านซูชิทงโพฉันนั่นล่ะมีแรง